ลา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 วันนี้ผมเงินมันเยอะมากอ่ะ ผมไม่รู้จะทำอะไรเพราะงั้นผมก็จะพาทุกคนมาเที่ยวนั่นเอง เออกิจกรรมแรกในการเที่ยวก็คือ ผมก็จะพาทุกคนมาพายเรือนั่นเอง ผมขอจองเรือนี้นะ จองเรือนี้นะ
ไม่คุณเอาเลยนะผมคนนี้คิวแล้วกัน
จองเรือนี้ เอ้ยผมผม
เฮ้ยทำไมเรือ
นี่คุณขับเรือ
เรือมันเหมือนจะพังเลยอ่ะ
ผมไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง ถึงมันจะโคลงเคงแต่ว่าไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง คิดว่า
เออ
คุณอามี่ขับไป
ผมไม่เป็น
คุณแน่ใจนะว่ามัน
ไหนอะคุณอามี่ขับไปไหนอะ
คุณแน่คุณแน่ใจนะว่าเรือจะไม่ล่มอ่ะ
อืมมันไม่ล่มแน่นอนอะผมคิดเพราะว่าเรือนี้เนี่ยมันได้รับมาตรฐานมาตรฐานก๊อปเกรดเอ
จะกอเกตเอ
มาตรฐานก๊อปเกรดเอคืออะไรเนี่ยผม
เออแต่มันก็พายได้อยู่แหละ
เออมันน่าจะพายได้อยู่มั้งคุณอามี่ยังอยู่ท่าตรงนั้นอยู่เลยอะ
ผมพายไม่ได้อ่ะ
เออพาย
เฮ้ย
เอ้ย
เรือมันจะพัง
เอ้ย มันจะพังเออว่ะ
เฮ้ย หวยไทย
โอ๊ยพัง
เฮ้ย สวย อ่าทำไงดี ทำไงดี
ช่วยด้วย
ผมว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
ทำไงดี เออ เดินมา นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วเมื่อวานเป็นยังไงเนี่ย เฮ้ย อีคิว ตื่น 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 ตื่นสิ
เออเออเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเออผมผมพอจำได้นะ
อะไร เราไปอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
แต่ว่าสมองผมมันไม่ดี ก็คือเมื่อวานอ่ะจำได้ไหมที่เรือเราคว่ำอ่ะ แล้วเราก็ผมคิดว่าเราน่าจะเกยตื้นมาอยู่ตรงเนี้ย
เราไปหาคนอื่นก่อนดีกว่านะ
เออเออเออ เมื่อผมเจอคุณ
เฮ้ยนั่นไงชินกับโด
คุณชิน ชินโกะ
ไอ้ชินกับมี่
ชินอาคุณชินอามิ เฮ้ยตื่นตื่นตื่นตื่
ชิน ชินตื่นอา
น
เออ
มี่อามี่
เอ้ย
ตื่น
ตื่นอามี่ตื่น
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ตื่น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 
ตื่นตื่นตื่น
เอ้ย
เอ้ยอย่ามาชนผม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
จำได้เปล่าเมื่อคืนเรือเราคว่ำอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เออใช่จริงด้วย
ใช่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 
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันผมเห็นคุณนิดานะ
เออ
เออจริงๆด้วยตรงนั้นไง เฮ้ยคุณนิดาคุณนิดาเป็นไรไหม ตื่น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 
ตื่นตื่น
คุณนิดาเมื่อวานอ่ะเรือเราพลิกคว่ำอ่ะจำได้ไหม จำได้ไหม จำได้ไหม
จำได้ไหม
โอเค ผมว่าแต่เราเดินมาตั้งไกลนะยังยังไม่เห็นคุณหมาโด้เลยอะ
ใช่
เออผมว่าเขาตายแล้วแหละ
จริงเหรอ เศร้าเศร้ามาก
อืมผมคิดว่า
เฮ้ยเดี๋ยวยังมีหวังไปในป่ากันเข้าป่าเข้าภูเขา
เออว่ะใช่ ใช่ใช่ใช่ผมคิดก็คิดว่าเหมือนกัน
หรือว่าเขาจะไปอยู่ในป่า
ไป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 กันไปกัน
ไปไปไป
เผื่อเผื่อเขาจะอยู่บนเขาก็ได้
วิ่งแบบพี่ต้นวิ่งแบบพี่ต้น
น้ำน้ำน้ำอะไรซัดเข้าไปขึ้นไปบนเขา
วิ่งแบบพี่ต้น ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
อยู่ไหมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะใครอ่ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนั่นเคนเนอร์
คุณเคนโด
ฮีโร่
อ้าว
หาปลาให้อยู่
อ้าวคุณหาปลา
มันมีบ่อน้ำอยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะ
จริงดิ
มีอาหารเพียบเลย
จริงดิ
ไหนอะโอ้นั่นไงนั่นไงผมเจอแล้วดูอาหารเต็ม
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เร็วเร็วเร็วไปดู
ผมกระโดดลงไปขาแตกตายแล้วเล่นไม่ตาย
เฮ้ยนี่มันมันเป็นต้นไม้พิเศษ
เออใช่มันเป็นต้นไม้วิเศษตรงเนี้ยต้นไม้วิเศษ
ผมก็เอาปลามาจากตรงนั้นแหละ
อุ้ยอาหารนี่เยอะอะ อาหารนี่เยอะ
โอ้อาหารเพียบ
อาหารนี่เยอะ
โอ้กินหน่อย อืมอร่อย
อืม
อืมอ
โอ้สุดยอด
ร่อย
ทุกคนเร็วกินกินกิน
อร่อย
อืมอร่อยมาก
อร่อยอร่อยอร่อย ว่าแต่ตอนนี้คือเรามาติดเกาะเรายังไม่มีที่อยู่อาศัยเลยนะไม่งั้นเราอาจจะโดนหมีกัดตูดตายก็ได้ บางครั้งอาจจะใช่งั้นเราลองเดินสำรวจหากันไหม ไปไหมไปไหมทุกคนทุกคน
ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอเค ผมคิดว่าผมจะผมจะวิ่งขึ้นภูเขาวิ่งขึ้นภูเขาวิ่งขึ้นภูเขาผมไม่รู้ว่าข้างบนมีอะไรจะมีอะไรบ้างนะแต่ผมจะวิ่ง
เอา
มันคืออะไรเนี่ยสีแดงๆเฮ้ยภูเขาไฟ รีบวิ่งลงมาเลยรีบวิ่งลงมาเลยไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาเดี๋ยวขาไม่ตายไม่เอา
ก่อนนี้มีภูเขาไฟด้วย
ไม่เอาไม่เอาใครขาไม่ตาย
คุณตรงนี้มันมีสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไหนมันคืออะไรอะไรอ่ะปลาสัญลักษณ์ปลาเหรออันนี้คือปลาเหรอ
ป่าตา
มันคือตามันคือตามันคือสัญลักษณ์ตาอะไรสักอย่างสัญลักษณ์
มันเคยมีคนมาติดเกาะที่นี่เกาะเราอีกเหรอ
น่าจะใช่นะแต่ว่าผมคิดว่าเขาน่าจะเขาน่าจะออกไปได้นะเพราะว่าไอสัญลักษณ์นี้อะ แต่
สัญญยักษ์
คิดว่าไม่น่าเกี่ยวหรอก ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า
เออไม่มีอะไรละ
เออไม่น่ามีอะไรหรอก
ฉันไปหาของต่อ
เราเราลองเดินสำรวจที่อื่นไหม
เฮ้ยทุกคนเราต้องหาที่นอนก่อนนะ
เออใช่เราต้องหาที่นอนก่อนซึ่งผมไม่รู้เลยว่าเราจะไปหาที่ไหนอะ
ผมวิ่งวนรอบเกาะหลายรอบเนี่ย
เออใช่ลอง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 วิ่งวนวิ่งวนรอบเกาะดูก่อนนะ ไม่ได้อ่ะเออผมคิดว่าใบไม้มาทำที่นอนได้
เราต้องหาเต็นท์น่ะ
คุณคุณลองมองหาตามพุ่มไม้ผมจะมีอาหารเพิ่มก็ได้นะต้นไม้
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้นไม้
บู
เนี่ยต้นไม้อะพุ่มไม้ลองเดินใส่ดู
ผมไม่รู้เหมือนกันอะไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ก็คือตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าจะมีที่พักบ้างนะเช่นเป็นถ้ำอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันน่าจะมีถ้ำอยู่
ก็ต้องแสดงว่าไอคนที่มาก่อนเรามันต้องสร้างบ้านไว้สิ
ไม่รู้ว่าน่าน่าเขาน่าจะขุดขุดแร่เอ้ยขุดขุดหินทำแร่
เออมันก็จริงนะ
ตอนนี้คือเรายังหาที่นอนไม่เจอเลยอะผมคิดว่าเราน่าจะนอนตรงนี้ดีกว่าปะ คิดอะไรคิดคิดคิดเหมือนกันปะ
อืมได้
เออนอนริมหาดก็ดีเหมือนกัน
ใช่มีน้ำทะเลมีน้ำทะเลซัดขึ้นเราว่าเราไปอาบน้ำในนี้ก่อนไหมอาบน้ำในนี้อาบน้ำในทะเลก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยนอน
เห็นบรรยากาศ
ทุกคนผมผมเตรียมเสื่อมาด้วยนะ
เตรียมเสื่อ
เอ้ย
เฮ้ยโคตรเท่
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอาบน้ำในในเดี๋ยวไปอาบน้ำในน้ำน้ำน้ำนี้ก่อนไหม
ผมเตรียม
เอาไหม
ได้แล้วแต่
ผมไปแล้ว
ฉัน นี่แหละคืนนี้
อ่า อ่าตูมผมลืมไปน้ำน้ำอันนี้มันไม่ใช่น้ำเปล่า มันคือ
เหมือนน้ำ
น้ำเค็ม
น้ำเค็ม น้ำสะ
แต่ก็
มาล้าง
น้ำทะเล
ล้างได้
ตัวนี้หน่อยก็ได้
แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เฮ้ยนี่
แค่ล้างนิดหน่อย
คุณคือประเด็นคือผมเตรียมของมาเที่ยว คือผมนึกว่ามาทะเลผมเลยเตรียมห่วงยางมาด้วย
ห่วงยาง
วางมันไหม
นี่
โคตรเท่มีปลากระเบนด้วย ผมงนงับ
มีลูกบอลด้วยนะ
ไม่ตาย มีบอลด้วย มีบอลด้วย
ที่เราเล่นน้ำทะเล
เอามาทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวทุกคนผมมันก็ใกล้จะตอนกลางคืนแล้วนะเราว่าผมว่ารีบไปนอนที่เสื่อกันเถอะ
แทนการติดเกาะ
ไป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 
เอาอาหารมาไว้กิน
เฮ้ยคนนี้คนนี้เขาเตรียมเสื่อมาด้วยอ่ะเฮ้ยดีอ่ะ คนเดียวเขาเตรียมมาเสื่อมาด้วย
เราไปกินข้าวเย็นกันก่อนดีกว่า
ผมผมเตรียมอันนี้มาด้วย
ผมผมเตรียมเก้าอี้มาเหมือนกัน
โอ้โห เดี๋ยวนะ ตัวคุณแค่นี้คุณเตรียมของใหญ่ขนาดนี้มาได้เลยเหรอวะ
ใช่
โห คุณนี่มีพลังวิเศษเนาะ
เป็นเก้าอี้พับ
ผมพักใส่กางเกงมา
โอ้โห โอ้โห มี มีหนอนด้วย ไม่ใช่ดิอันนี้ถุงนอน อันนี้เรียกว่าถุงนอน โอ้โหโอ้โห
เอาเราอาหาร
คุณห้ามเอา ห้ามเอาอาหารไว้บนนี้นะ ที่นี่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่โต๊ะปิกนิก
จะมากินข้าวเย็นกันก่อนดีกว่า
มันเอาไว้นอนจ้ะมันเอาไว้นอนครับ เข้าใจนะ มันเอาไว้นอน
มามากินข้าวเย็นกันทุกคน ทุกคนมานั่งกินข้าวเย็น
กินกิน
เออกิน
อ
เย็นื
ม อร่อย เออตอนทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนกลางคืนแล้วนะ เราก็นอนกันเลยไหม นอนกันเลยไหม
เออได้มันเราควรนอนแล้วแหละ
ไปนะทุกคน
นี่
หลับฝันดีนะ
เป็นถุงนอนผม
แย่งแย่งแย่งเสือคุณคนคุณเนโดนอน
ได้เฮ้ย แย่งที่นอน
ผมแย่ง
นี่
เวลาเวลาเวลาไปค่ายลูกเสือก็เป็นอย่างนี้นั่นแหละ ทุกคนเวลาไปค่ายลูกเสือก็เป็นอย่างนี้ชอบแย่งที่นอนกัน เออ ก็จริงอ่ะ ผมก็นอนแล้วนะ
บอกว่านั่นไม่ใช่เสียงกบ
เหนือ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 
อะไรอ่ะ อ่าจะปลุกทำไม มีอะไร
คือ เราเราเตรียมพลุมาเราลองจุดขอความช่วยเหลือดูก็ได้นะ
แค่นี้เหรอ เออเออลองดูลองดูลองดู ลองจุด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 ดู หวังว่าจะมีคนมาช่วยนะ มันเหมือนผู้งานวัดอ่ะ มันเหมือนผู้งานวัดอ่ะ
ไม่รู้เผื่อมีคนมาช่วย
แต่ก็ตามผมนอนต่อแล้วกัน
นิดานิดานิดาเคนโดเคนโดแกล้งเหนือกันไหมเราจะตะโกนใส่มาพร้อมกันนะ สามสองหนึ่งเหนือ
เฮ้ย อะไร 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 พูดเสียงดังเลย
ตื่น
เออ
อ้าวแล้วชินอ่ะ
โอ้ชินชินชิน เอ้านั่นไงเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นไงอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออชิน
คนทุกคน
คุณชินคุณไปทำอะไรอ่ะ
ไปสำรวจมาตอนกลางคืนนะผมไปเจอถ้ำด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวพาผมไปหน่อยได้ไหมพาผมไปหน่อยได้ไหม
ถ้ำมี ได้ตาม
โอเคโอเคไปไปไป ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไกลขนาดไหน แต่ว่าคุณชินถ้าคุณชินพาไปน่าจะได้แน่นอนเพราะคุณชินเป็นคนชอบสำรวจ
เผื่อจะมีอะไรซ่อนเพิ่ม
ผมคิดว่ามันอยู่ตรงตรงนี้นะ เฮ้ยจริงๆด้วย
อันนี้แหละ
เฮ้ย
อุ้ย
ถ้ำภูเขาไฟ
อุ้ย
ค่ะ
เฮ้ย
ล็อกนี่
คริสตัล อุ้ย มีเห็ดด้วยกินได้ไหมเนี่ย
อุ้ย
ขายได้ราคา
กินไม่ได้อะรู้สึกว่าจะกินไม่ได้
อุ้ย
งั้นเดี๋ยวคืนนี้เรานอนที่นี่ไหมผมว่าน่าจะอุ่นน่าดูมีลาวาไหลลงมา
ไม่ร้อน
ก็คือ หนาวนะ
มันไม่ร้อนหรอก แต่ว่าพอพอปกติในถ้ำมันจะเย็นอยู่แล้ว พอเจอลาวาอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นอุ่นทันทีเลยคุณชินตรงนั้นมันอันตรายนะ ลงมาเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวตายเฮ้ยคุณชิน
ดี
คุณชินไม่นะคุณชิน
ไปหนีกะโหลกหนีกะโหลกจะตกแล้ว
อย่าอย่า อย่าอย่า อย่าตกจะตายอย่า
อ้า